ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม กระบี่โลหิตดูดซับเลือดจำนวนมากจากเราอสูรดุร้ายหล่อเลี้ยงในทะเลโลหิตพอปรากฏขึ้นมาจึงปลดปล่อยแสงโลหิตแม้กระทั่งก้อนเมฆในท้องฟ้ายังถูกแสงโลหิตเจาะทะลวง วังหลินดวงตาก็ส่องสว่างกวัดแกว่งกระบี่โลหิตในมือเมื่อกระบี่เขียวเป็นอิสระได้ก็พุ่งเข้าหา วังหลินกวาดกระบี่โลหิตใส่ทันทีวินาทีนั้นเสียงดังสนั่นกึกก้องรอยแยกอวกาศฉีกขาดชนเข้ากับกระบี่สีเขียวกระบี่เขียวส่งเสียงแสงสีเขียวแตกสลายแสงโลหิตจำนวนมากที่พัวพันกันก็ถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว กระบี่โลหิตถูกชักออกมาส่งเสียงกระหึ่มปลดปล่อยกลิ่นอายดุร้ายเกินจะพันธนาทำการไล่ล่าวินาทีนั้นเกิดรอยแตกร้าวขึ้นบนกระบี่อีกเล่มด้านหน้ารูปปั้นบนตำหนักหยกขาว มันระเบิดและปลดปล่อยแสงสีฟ้าและเริ่มต่อต้านกระบี่โลหิตราวกับกระบี่เขียว สามกระบี่ปะทะกันจนเกิดอวกาศสั่นไหว ต้นกำเนิดของกระบี่โลหิตลึกลับมากและยังแฝงพลังอำนาจไร้ขอบเขตทำได้กระทั่งเทียบชั้นกับสองกระบี่ของทันสวรรค์ได้ไม่ด้อยไปกว่ากันและยังดุดันอย่างยิ่งยามกระบี่ทั้งสามปะทะกันจึงเกิดสายฟ้าคำรามคือแรงกระแทกโผล่ออกมาจากก้อนเมฆแรงกดดันแทบจะก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างตำหนักหยกขาวเบียดช่องออกมาได้อีกเล็กน้อย ด้านหลังรูปปั้นบนตำหนักยังมีกระบี่อีกสองเล่มหนึ่งในนั้นก็แตกร้าวและมีกระบี่สีดำพุ่งออกมา ทั้งสามร่วมมือกันกับกระบี่เขียวและกระบี่ฟ้าเข้าคมกระบี่โลหิต การโจมตีของกระบี่ลึกลับทั้งสามเล่มเพียงพอทำให้กระบี่โลหิตคุ้มข้างมากขึ้น แสงสีแดงมีจำนวนมากแต่มันค่อยๆถดถอยราวกับชัดเจนว่าไม่คู่ควรกระบี่โลหิตมีจิตวิญญาณเป็นของตัวเองมันกำลังโกรธกริ้วและโจมตีใส่ทั้งสามกระบี่ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพริบตาวังหลินก้าวออกไปดวงดาวเทพโบราณกลางหน้าผากก็หมุนเมื่อการหมุนถึงขีดสุดเขาชี้ใส่กลางหน้าผากโลหิตหยดหนึ่งก็ปรากฏออกมาโลหิตนี้ไม่ใช่แก่นโลหิตของเขามันถูกสร้างขึ้นมาจากดาวเทพโบราณโลหิตลอยออกไปใส่กระบี่โลหิตและถูกมันดูดซับกระบี่ปลดปล่อยแรงกดดันอันน่าตกตะลึงแสงโลหิตหนาแน่นขึ้นหลายเท่าตัวนัก เงาโลหิตยักษ์ปรากฏขึ้นมาจากตัวกระบี่โลหิตร่างเงาผ้ามัวและดูเหมือนมนุษย์หลังจากปรากฏ กระบี่โลหิตกวัดแกว่งกระบี่สีสันทั้งสามก็ล่าถอยเห็นชัดว่าไม่คู่ควร วินาทีนี้กระบี่ขินเล่มสุดท้ายก็แตกสลายแสงสีทองปรากฏใช้แรงกดดันทรงพลังและปานกระบี่เข้าปะทะกับกระบี่โลหิต กระบี่โลหิตก็ถอยกระบี่ทั้งสี่เล่มสีเขียวฟ้าดำและทองต่างลอยในอากาศพวกมันเริ่มหมุนเป็นวงกลมก่อตัวเป็นวังวนราวกับมีอีกโลกที่ปั่นป่วนอยู่ข้างใน โลกข้างในผ้ามัวแต่เห็นชัดว่ามีดวงดาวมากมายที่มีคนธรรมดาอยู่บนนั้น พวกเขาต่างก็พึมพำมีเสียงประหลาดดังออกมาสั่นสะเทือนจิตใจทุกคนได้ น้ำเสียงดังไปทั่วเขตระดับเก้า เจาะเข้าใส่ค่ายกลป้องกันสำนัก เข้าสู่จิตวิญญาณเซียนทุกคนรวมไปถึงเราสัตว์อสูร ดินแดนพาลามีตาดวงหนึ่งเปิดโทษทัน หนึ่งสิ้นสุดโทษทัน เหล่าผู้มีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ได้รับเต๋าอันยิ่งใหญ่ จะสามารถขจัดความเจ็บปวดทั้งหมดและดิ้นรนกลายเป็นสิทธิ์ของข้า เข้าสู่ดินแดนของข้าและเจ้าจะกลายเป็นความภาคภูมิใจของสวรรค์เหนือล้ำกว่าคนอื่นได้รับเต๋าแห่งสวรรค์เข้าสู่ดินแดนของข้าคนรักของเจ้าจะฟื้นคืนชีพและมีชีวิตอยู่ตลอดกาลเจ้าจะอยู่อย่างสงบใจและบรรลุเต๋าที่แท้จริงเข้าสู่ดินแดนของข้าวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ของเจ้าจะร่มสลายและจะไม่มีชีวิตและความตาย เข้าสู่ดินแดนของข้าจิตใจเจ้าจะสมบูรณ์และความคิดจะน้อมรับน้ำเสียงเต็มไปด้วยแรงกดดันออกมาจากโลกในวังวนเสียงนี้ทรงพลังอย่างยิ่งจนบางคนเกิดความรู้สึกอบอุ่นเชื่อถือมัน เหล่าเซียนที่เข้าไปยังสำนักมารซึ่งหลบเลี่ยงทันสวรรค์ต่างก็งงผู้เยาว์หนึ่งในนั้นมีแววตาผ้ามัวและถูกวังวนแทนที่เขาดูยิ้มและมีความสุข รอยยิ้มแปลกประหลาดวินาทีนั้นแสงล้อมรอบตัวเขาและหายไปพอเขาหายตัวไปเราเซียนหลายร้อยคนรอบๆก็เผยรอยยิ้มประหลาดแบบเดียวกันแสงรอบๆพวกเขาและหายไป นี่มันคือการเรียกขานพาลามีตาแห่งทันสวรรค์ไร้จุดจบจงเพ่งสมาธิตัวเองไม่เช่นนั้นจิตใจแห่งเตาของพวกเจ้าจะไม่มั่นคงและถูกเรียกเข้าไปในโลกวังวนผู้อาวุโสระดับสูงของสำนักมารเอ่ยขึ้น น้ำเสียงเขาดุจสายฟ้าดังกึกก้องไปทั่วสำนักเสียงทั้งหมดที่ตื่นอยู่ก็ตกอยู่ในอาการงุนงงที่หายไปไม่ใช่เพียงแค่คนจากสำนักมารเท่านั้นยังมีสำนักพูดผีสำนักเทพเจ้าสำนักทะลวงสวรรค์และอสูรหมอกดุร้ายที่หายไปพร้อมกับพวกเขาวังหลินล้อมรอบด้วยกระบี่โลหิตมองไปยังวังวนที่สร้างขึ้นจากกระบี่สี่เล่ม เสียงประหลาดนั้นเข้าสู่จิตใจเขาแต่เพราะวังหลินเป็นคนที่กำลังอดทนต่อเสียงทันสวรรค์จึงได้ยินชัดกว่าคนอื่นทว่าเสียงในหัวนั้นไม่เหมือนเดิมแต่กำลังเปลี่ยนไป บางครั้งก็เป็นเสียงของแม่บางครั้งก็เป็นเสียงของพ่อบางครั้งก็เป็นหลีมู่หวานหวังผิงบางครั้งก็เป็นจักรพรรดิวิหกเพลิงคนเก่าน้ำเสียงทั้งหมดนี้เอียงเอ็นและก่อตัวเป็นน้ำเสียงประหลาดพาลามีตา จิตใจแห่งเต่าของเขาแข็งแกร่งมากกว่าเซียนทั่วไปแม้กระทั่งเซียนเฒ่าบางคนที่บ่มเพาะมานานหลายพันปียังไม่ดีมากกว่าเขาวังหลินเผชิญอันตรายหลายอย่างในชีวิตแค่ภาพมายานี้ไม่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาเลยนี่คือพาลามีตา เขาค่อยๆยกแขนขึ้นและพุ่งออกไปกวัดแกว่งกระบี่โลหิตในมือ โจมตีใส่วังวนกระบี่ ฟ้าก็ร้องคำรามแสงกระบี่ก็วูบวาบทว่ามีพลังแข็งแกร่งโผล่ออกมาจากวังวนปะทะใส่วังหลิน วังหลินล่างก็สั่นสะเทือนและก้าวถอยหลังไป วินาทีนั้นวังวนก็หมุนเร็วขึ้นและหายเข้าไปในก้อนเมฆ ก้อนเมฆเริ่มล้อมคำรามราวกับกำลังโดนวังวนดูดเข้าไป พวกมันกำลังรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว นาทีนี้ก้อนเมฆก่อร่างเป็นภูเขาเมฆภูเขาแห่งนี้สูงจนสุดลูกหูลูกตาและเป็นสีม่วงสนิทปลดปล่อยแรงกดดันสั่นสะเทือนสวรรค์ บนภูเขามีอักขระเวทจำนวนมากที่ตัดขวางกันก็เป็นคำว่าเต๋าก้อนเมฆทั้งหมดเริ่มรวมกันอย่างบ้าคลั่งท้ายภูเขาใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นกลายเป็นภูเขายักษ์สามารถค้ำจุนสวรรค์ได้ ภูเขาก้อนเมฆกดทับลงไปใส่วังหลินคล้ายต้องการบดขยี้วังหลินให้แหลกเหลว แรงกดดันทรงพลังจนทำให้ค่ายกลป้องกันของสำนักมารเกิดอาการพังทลายเสียงแตกร้าวพร้อมกับรอยแตกแผ่กระจายออกมา ร่างวังหลินเกิดการประทุพร้อมแรงกดดันมากมายโผล่ออกมาจากทุกทิศทางฝ่าเท้ากดลงตาลับกับท้องฟ้าดวงดารา ใบหน้าแดงขึ้นพลังดั้งเดิมโคจรไปทั่วทั้งร่างกายมองไปที่ภูเขาก้อนเมฆและดวงตาส่องสว่างเขากำลังรอคอยจังหวะที่ทันสวรรค์ปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาซึ่งเป็นตอนนี้วังหลินดวงตาส่องสว่างขึ้น พลังดั้งเดิมทั้งหมดก็ปะทุออกมากวัดแกว่งกระบี่โลหิตลงอย่างรวดเร็วปรากฏเป็นรอยแยกอวกาศขนาดใหญ่พร้อมกับเสียงดังกึกก้องรอยแยกอวกาศก็ฉีกขาดและเปิดออกทีละชั้นเพิ่มด้วยแรงกดดันจากภูเขาและก้อนเมฆรอยแยกอวกาศจึงพังทลายหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่อึดใจรอยแยกอวกาศก็ฉีกขาดอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเผยเห็นอวกาศด้านล่างท้องฟ้าดวงดาราอวกาศนี้คือตำแหน่งที่ค่ายกลดินแดนปิดผนึกตั้งอยู่ เมื่อรอยแยกเปิดออกพลังงานเย็นก็พุ่งออกมาวังหลินก้าวเข้าไปในรอยแยกและเข้าไปในอวกาศแห่งนั้น ภูเขาก้อนเมฆจับเป้าหมายของมันไว้และตกลงไปรอยแยกถูกฉีกเปิดออกอีกครั้งพร้อมกับภูเขาก้อนเมฆเข้าไป ปรากฏเป็นโครงสร้างเหมือนตาข่ายปลดปล่อยกลิ่นอายทรงพลังหยุดสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ทะลวงไป วังหลินเองก็ประหลาดใจและรีบเข้าไปในตาข่ายสองฝ่ามือสร้างผนึกและส่งลงไปบนร่างกายจำนวนมากวินาทีนั้นภูเขาก้อนเมฆไล่ตามมาล่อนลงบนร่างวังหลิน วังหลินก็ยกแขนขึ้นราวกับกำลังค้ำจุนภูเขา จากนั้นส่งเสียงคำรามเกินคำบรรยายร่างวังหลินสั่นเทาและกากโลหิตเปลี่ยนพลังนี้ลงสู่ค่ายกลดินแดนปิดผนึก ทั่วทั้งอวกาศก็ส่องสว่างและเผยตาข่ายไร้ขอบเขตจนบอกไม่ได้ว่าจบลงตรงไหนมันล้อมรอบไปทั่วทั้งดินแดนชั้นในและปกคลุมมานานในอดีตไม่ว่าเซียนดินแดนชั้นในจะพยายามสักแค่ไหนก็ไม่สามารถทะลวงค่ายกลเปิดให้กว้างขึ้นให้คนเข้าสู่ดินแดนชั้นนอกได้ มีเพียงเซียนที่แข็งแกร่งเกินบรรยายไม่กี่คนสามารถใช้ระดับบ่มเพาะทรงพลังทะลวงผ่านไปด้วยตัวเองได้ ทว่าตลอดหลายชั่วอายุคนไม่มีใครยืมพลังจากอำนาจของทันสวรรค์เพื่อทะลวงผ่านค่ายกลดินแดนปิดผนึกวังหลินเป็นคนแรกภูเขาก้อนเมฆเสมือนม่านหมอกล้อมรอบค่ายกลดินแดนปิดผนึกที่กำลังกระพริบและกดลงบนวังหลินเสียงสายฟ้าคำรามวังหลินใบหน้าซีดแต่สีหน้าไม่เปลี่ยนเขามองภูเขาก้อนเมฆยังต้านทานค่ายกลอย่างไม่สะทกสะท้านข้าเจอพลังของทันสวรรค์มาแล้วหลายครั้งแล้วมีชีวิตรอดมาได้หมดทันสวรรค์ในวันนี้ประหลาดยิ่งแต่มันยังไม่สามารถทำลายข้าได้จิตใจแห่งเต่าของข้าไม่โดนทำลายความคิดข้าไม่ตายร่างกายข้าก็มั่นคงดุจภูเขาไถแม้กระทั่งสวรรค์ก็ไม่สามารถเอาชนะข้าได้ ฝ่ามือสร้างผนึกกระบี่โลหิตก็หมุนเป็นวงกลมปลดปล่อยเสียงกรีดร้องแสงโลหิตห่อคุ้มวังหลินภูเขาก้อนเมฆร้องคำรามและกดทับลงมา วังหลินสะบัดแขนร่างเงาเทพโบราณก็ปรากฏรอบตัวเขา และขณะเดียวกันแขนขวาก็กำหมัดและชกเข้าใส่ภูเขาในแขนซ้ายกดลงใส่ค่ายกลดินแดนปิดผนึกเงาเทพโบราณขยับไปพร้อมกับเขาแขนขวาชกกำปั้นออกไปตกใส่ภูเขาก้อนเมฆ แรงกดดันจากภูเขาก้อนเมฆตกลงมาปะทะกับพลังงานเทพโบราณเสียงดังสะเทือนปฐพีกึกก้องพร้อมกับพลังทำลายล้างระเบิดเข้าไปในร่างเงาเทพโบราณจากนั้นมันถูกเคลื่อนย้ายไปในแขนซ้ายและเข้าหาค่ายกลดินแดนปิดผนึก สายฟ้าดังสนั่นค่ายกลดินแดนปิดผนึกก็กระพริบแสงเจ็ดสีก็ส่องสว่างเป็นประกายและทั่วทั้งอวกาศและทั้งค่ายกล ค่ายกลยักษ์ก็ถูกกระตุ้นขึ้นมาตอนที่แสงเจ็ดสีส่องสว่างการเปิดใช้งานของมันเพื่อหยุดทุกคนในดินแดนชั้นในไม่ให้ก้าวออกไปได้แม้แต่ครึ่งก้าวแสงเจ็ดสีทะลุผ่านภูเขาก้อนเมฆราวกับไร้ประโยชน์ต่อหน้ามัน แรงกดดันทรงพลังโผล่ออกมาส่องสว่างของค่ายกลเจ็ดสีเสียงดังกึกก้อง เนื่องด้วยการโจมตีใส่ค่ายกลได้บรรลุถึงระดับที่ต้องอัญเชิญจิตวิญญาณค่ายกลออกมา จึงเกิดลำแสงกระพริบควบแน่นจากค่ายกลแสงสีขาวเงินราวกับแสงสว่างและเปลี่ยนกลายเป็นหอกหนึ่งเล่ม หอกเล่มนี้ปกคลุมไปด้วยแสงและพุ่งเข้าหาภูเขาก้อนเมฆสายฟ้าพัวพันกับหอกและเกิดการปะทุ หอกบรรจุพลังอันน่าตกตะลึงราวกับประกายสายฟ้าแทงทะลุผ่านภูเขา ภูเขาก้อนเมฆก็สั่นและแตกสลายก้อนเมฆถูกดันกลับไปและกลายเป็นกระบี่สี่เล่ม วังหลินรู้สึกว่าร่างกายอึดอัดไปด้วย หลังจากโอนย้ายการโจมตีเข้าสู่ค่ายกล เขาประสบกับอาการบาดเจ็บกากโลหิต แต่ดวงตายังคงมั่นคง จดจ้องค่ายกลอย่างใจเย็น และโจมตีทันสวรรค์ไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นค่ายกลดินแดนปิดผนึก หรือทันสวรรค์ ทั้งคู่ต่างก็เป็นสิ่งที่วังหลินไม่ชอบ เขายังจำสิ่งที่เห็นในดินแดนเจ็ดสีได้ ตลอดหลายชั่วอายุคน ค่ายกลดินแดนปิดผนึกปนเปื้อนไปด้วยเลือดของเหล่าเซียนจำนวนมาก ตอนนี้ตัวเขายังได้ยินเสียงคำรามที่ไม่ยินยอม ข้าไม่ยอมให้เป็นแบบนี้ ข้าไม่ยอมให้เป็นแบบนี้ สักวันหนึ่งเราเซียนรุ่นหลังจะทะลวงผ่านค่ายกลนี้ และทำให้คนภายนอกอย่างพวกเจ้าทั้งหมดสูญสิ้น ทะเลแห่งโลหิตจะไหลนองในดินแดนชั้นนอก เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเสียงนี้ มันบรรจุประกายโลหิตวังหลิน และกระตุ้นความบ้าคลั่ง อีกทั้งเขากำเนิดในดินแดนปิดผนึก ดินแดนแห่งนี้คือบ้านของเขา ภูเขาก้อนเมฆพังทลายกระบี่สี่เล่ม ถูกหอกสีขาวหยุดลง ก้อนเมฆจำนวนมากกำลังถูกผลักดันออกไป ตำหนักหยกสีขาวที่เบียดช่องว่างออกมาสู่อีกโลกหนึ่ง กำลังเผยตัวตนออกมา ใจกลางระหว่างคิ้วของรูปปั้นบนหินหยก มีแสงอ่อนโยนกระพริบออกมา และมันห่อคลุมทั่วทั้งรูปปั้นในเวลาไม่นาน ร่างมันคล้ายจะหลอมละลาย แขนขวาเปลี่ยนจากหินกลายเป็นเลือดเนื้อ แขนขวาเคลื่อนไหว รูปปั้นยกแขนขวาขึ้น กดลงในรอยแตกเพื่อนำทางไปยังอวกาศที่มีค่ายกลตั้งอยู่ เก้าตำหนักไร้จุดจบ แขนขวาของรูปปั้นกดลงไป กระบี่สีเล่มข้างในอวกาศก็ลอยออกไปพร้อมกับการพังทลายของก้อนเมฆ ก้อนเมฆห่อคลุมรูปปั้นก่อตัวเป็นวังวนยักษ์ โดยมีกระบี่สี่เล่ม กำลังหมุนอยู่ภายใน เพื่อให้วังวนขยายใหญ่ขึ้น ช่องว่างที่ตำหนักหยกขาวอยู่ข้างใน ก็พลันฉีกเปิดและเผยโลกข้างใน ในรอยแยกมีดาวเคราะห์เก้าดวงเหมือนกัน ก่อตัวเป็นค่ายกลปลดปล่อยอำนาจแห่งดินแดนสวรรค์โบราณ ตำหนักสวรรค์ ตำหนักวารี ตำหนักขุนเขา ตำหนักอัศนี ตำหนักกลาง ตำหนักอัคคี ตำหนักวายุ ตำหนักปัตภี ตำหนักหนองน้ำ แต่ละแห่งมีอักขระเวทสีทองที่แตกต่างกันปรากฏขึ้นมา ปลดปล่อยกลิ่นอายเกินจะจินตนาการ วินาทีที่ดาวเคราะห์ทั้งเก้าปรากฏ พวกมันก็สั่นไหว พยายามพุ่งออกมาจากช่องว่าง หดลงให้เล็กลง จนพุ่งออกมาเข้าสู่อวกาศ พวกมันเจาะรอยแยกเข้าสู่อวกาศที่มีค่ายกลดินแดนปิดผนึก ตั้งอยู่ หมุนวนตกลงใส่วังหลิน เก้าตำหนักผนึกเทพ ขณะเดียวกันบนล่างวังหลินปรากฏจุดสีขาวขึ้นเก้าแห่ง ทั้งเก้าจุดคือจุดที่เส้นเลือดใหญ่ตัดผ่าน พอจุดทั้งเก้าเชื่อมต่อกัน มันจึงเชื่อมกับทั้งร่างของเขา เมื่อเก้าตำหนักออกมา จุดทั้งเก้าส่งความเจ็บปวดเกินจะทานทน ราวกับริมเก้าเล่มเจาะเข้าใส่ร่างกายซึ่งมากพอจะทำให้เขาคลุ้มคลั่งได้ร่างหวังหลินก็สั่นเทาส่งเสียงคำรามจ้องไปยังเก้าตำหนักความเจ็บปวดรุนแรงยิ่งขึ้นทว่าความเจ็บปวดนี้แค่จุดชนวนความไม่อยากยอมแพ้ของเขา ตัวเขาเป็นเซียนฝืนลิขิตฟ้ามาทั้งชีวิตสวรรค์ไม่อาจทำอะไรเขาได้ โชคชะตาไม่อาจทำให้เขาเชื่อฟัง และเขากำลังเผชิญกับทันสวรรค์ด้วยตัวคนเดียว ตั้งแต่ตอนที่เขาเลือกเป็นเซียนฝืนลิขิตฟ้า เขาจึงต่อสู้กับสวรรค์และดิ้นรนต่อโชคชะตานาทีนี้เสียงปะทุดังจากร่างวังหลินร่างกายขยายใหญ่ขึ้นร่างเทพโบราณหกดาวสูงเกือบหมื่นฟุตทำให้หวังหลินเหมือนยักษ์จากยุคโบราณเขาซ่อนหลีเชียนเหมยและกำหมัดแน่นเดินเข้าหาตำหนักทั้งเก้า นาทีที่พุ่งออกไปจุดโลหิตก็พังทลายสี่จุดมีโลหิตไหลออกมากลิ่นอายทำลายล้างเต็มไปทั่วร่างกายจังหวะนั้นสี่ตำหนักเปลี่ยนกลายเป็นแสงสีขาวพวกมันเคลื่อนไหวด้วยความเร็วเกินบรรยายเจาะเข้าใส่อวกาศล่อนลงในจุดโลหิตที่วังหลินพังทลายไป วังหลินสั่นสะเทือนเสียงดังสนั่นอยู่ในร่างอย่างบ้าคลั่งจุดโลหิตที่เหลือห้าจุดทั้งหมดพังทลายห้าดวงดาวส่องสว่างขึ้นพวกมันหายไปพุ่งเข้าหาจุดโลหิตทั้งห้าที่พังทลายตำหนักขยับเคลื่อนไหวภายในร่างวังหลินทำให้เกิดการทำลายไม่สิ้นสุดและรวมกันกับตำหนักสุดท้ายในหน้าอกเมื่อพวกมันควบแน่นกันผนึกเก้าตำหนักก็สมบูรณ์แบบดวงดาวที่เกิดขึ้นจากเก้าตำหนักไม่ใช่ดาวเคราะห์เซียนจริงๆพวกมันไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่บนนั้นพวกมันเป็นแค่อุกกาบาตยักษ์เก้าก้อนที่ถูกปรับแต่งมานานหลายปีและเป็นส่วนหนึ่งของทันสวรรค์ ความเจ็บปวดรุนแรงในร่างวังหลินแทบทำให้วิญญาณดั้งเดิมพังทลายส่งเสียงคำรามดาวเทพโบราณตรงกลางหน้าผากก็เริ่มหมุนใบหน้าดุดันโหดเหี้ยม เก้าก้อนหินสามารถผนึกเทพได้แต่ข้าไม่ใช่เทพธรรมดาข้าเป็นเทพโบราณ ร่างกายเขาสั่นพลังเทพโบราณก็ปะทุลงมา เก้าจุดโลหิตบนร่างกายขยับเคลื่อนไหวเกิดเสียงดังอุกกาบาตในร่างกายเขาหยุดลง และไม่สามารถรวมไปที่ตำหนักสุดท้ายได้ ทว่าทันสวรรค์ยังไม่จบแค่นี้แสงสายฟ้าสีม่วงกระบี่สีสันทั้งสี่เล่มการเรียกขานก็ยังไม่จบภูเขาก้อนเมฆทั้งหมดเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของทันสวรรค์ ทันสวรรค์ไร้จุดจบจะตกลงมาจนกว่าเจ้าจะตาย ต่อจากเก้าตำหนักก็เป็นแปดโครงสร้าง แปดโครงสร้างไร้จุดจบ ในโลกที่มีตำหนักหยกขาวอยู่ข้างในแขนขวาของรูปปั้นโบกสะบัดปรากฏอักขระยักษ์อักขระเวทคือตาประทับของแปดโครงสร้าง สวรรค์วารีคุ้นเขาอัศนีอัคคี วายุ ปัตภี หนองน้ำ แปดโครงสร้างหมุนวนก่อตัวเป็นโลกของตัวเอง เมื่อทั้งแปดโครงสร้างปรากฏ พวกมันก่อตัวเป็นกงล้อยักษ์หมุนติ้วผ่านช่องว่าง เข้าสู่รอยแยก เข้าสู่อวกาศ นำพาแรงกดดันทรงพลังตกลงใส่วังหลิน วังหลินใบหน้าก็ซีดใช้พลังดั้งเดิมของตัวเอง เพื่อประคองวิชาข่วงเวลาเอาไว้ ใส่รีเชียนเหมย พลังเทพโบราณของเขาต้องบังคับเก้าตำหนักให้ออกไป ตอนนี้เมื่อเผชิญหน้ากับแปดโครงสร้างที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเก้าตำหนัก ก็อดไม่ได้ที่เขาจะจ้องอย่างจริงจัง โดยเฉพาะกงล้อยักษ์ที่เปลี่ยนทิศทางไปทุกครั้ง ที่หมุนจะไม่อาจบอกวิถีโค้งของมัน มันรวดเร็วมากกดทับใส่วังหลิน ในช่วงความเป็นความตายวังหลินก็สงบ ก้าวถอยหลัง แบบแนบชิดกับค่ายกลดินแดนปิดผนึก เจ้าแห่งดินแดนปิดผนึก ข้าพาท่านมาที่ค่ายกลดินแดนปิดผนึกแล้ว ท่านออกมาได้ โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ